ขอให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเรา ขอบคุณที่พระองค์จะเปิดตาใจของเราให้สว่าง ให้เราได้เห็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ให้เราได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้น รู้จักแผนการที่พระองค์มีให้กับชีวิตของพวกเรามากขึ้น และรู้จักแผนการที่พระองค์มีให้กับคริสตจักรของพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เราจะออกไปไม่เหมือนเดิม ขอบคุณที่วันนี้เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้น เราจะดำเนินอยู่ในทางของพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอให้พวกเราเปิดมาที่สดุดีบทที่ 3 นะครับ สดุดีบทที่ 3 ข้อที่ 4 บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำไมทุกครั้งเวลาสอนเนี่ย อาจารย์ต้องเปิดพระคัมภีร์ก่อนแล้วค่อยพูด มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้ยินผมพูดหรืออยากได้ยินพระเจ้าพูดก่อนกัน เอเมน บางคนพูดนะครับ 50 นาทีชั่วโมงหนึ่งไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเลย แต่สำหรับเราเราต้องการถวายเกียรติแด่พระเจ้าก่อน สิ่งที่เราจะพูดนั้นต้องมีจุดเริ่มต้นมาจากพระวจนะของพระเจ้า เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ ถ้าเราต้องการให้พระเจ้าตรัสกับเราในวันนี้ เราจะต้องค้นดูในพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่ 3 ข้อที่ 4 ได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้า และพระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ ข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้า และพระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ รู้ไหมว่าพระเจ้าต้องการให้เราร้องทูลต่อพระองค์ พระคัมภีร์เต็มไปด้วยคำสั่งให้เราร้องทูลต่อพระเจ้า แม้กระทั่งองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงสอนหลายครั้งด้วยกันว่าจงขอ ไม่ใช่เป็นคำเสนอแนะแต่เป็นคำสั่ง คริสเตียนมากมายนะครับคิดว่าถ้าพระเจ้าจะให้สิ่งใดก็ตาม เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง ความคิดดังกล่าวไม่ต่างกับการที่คนอยากจะกินส้ม แล้วไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ รอเมื่อไหร่ถึงเวลาอันเหมาะสม เดี๋ยวส้มจะหล่นลงมาเอง คริสเตียนมากมายจึงตายคาต้น นั่นคือเรามีชีวิตแล้วเราก็ตายแล้วก็พลาดจากสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมเอาไว้ เมื่อเราทูลขอเราก็จะได้ และหนึ่งในสาเหตุที่เราไม่ได้เป็นเพราะเราไม่ได้ขอ ยากอบได้กล่าวไว้ว่าที่ท่านไม่มีก็เพราะท่านไม่ได้ขอ บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าการขอพระเจ้าเป็นเรื่องที่รบกวนพระองค์ แต่สำหรับพระเจ้าของเราแล้วพระองค์ต้องการให้เรารบกวนพระองค์ เอเมน จำได้ไหมพระเยซูได้บอกว่า ถ้าหากผู้หญิงคนหนึ่ง ได้รับความไม่เป็นธรรม เธอไปหาผู้พิพากษาอาธรรม ความหมายคือผู้พิพากษานั้นไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แต่ถ้าเกิดเธอวิงวอนขอมากเข้า ในที่สุดผู้พิพากษา ก็ต้องจัดเตรียมให้ ต้องจัดการให้ ใช่ไหม แล้วพระเจ้าจะไม่ยิ่งกว่านั้นหรือ อย่าลืมนะครับ พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้พิพากษาคนนั้น เพียงแค่บอกว่าเปรียบเทียบกับคนที่มันจะไม่ให้มันยังให้เลย แล้วถ้าเราหาพระเจ้าล่ะ พระองค์จะไม่ให้เหรอ แล้ววิธีที่เราเข้าหาพระเจ้าเราไม่ต้องไปวิงวอนไปรบเร้ามากเข้า แค่เราทูลขอเราก็ได้ เอเมน จำได้ไหมที่มีอีกเรื่องหนึ่ง มีเพื่อนมาเยี่ยมตอนกลางคืน ไม่มีอาหารจะเลี้ยงเพื่อน เลยไปหาเพื่อนบ้าน เราไปเคาะประตูเรียกเขา แล้วเพื่อนบ้านก็บอกว่า ทุกคนในบ้านฉันหลับหมดแล้ว ลูกฉันก็หลับแล้ว อย่ามารบกวนฉันเลย แต่ถ้าเกิดคนนี้เนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นรู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนของเขา ยังไงก็ต้องได้ เขารบเร้าอยู่นาน ในที่สุดเขาก็ได้ แล้วพระเจ้าไม่ยิ่งกว่านั้นหรือ หลายคนตีความว่าถ้าอยากได้อะไรจากพระเจ้า ให้รบเร้านานๆเข้า ไม่ใช่ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกพระเจ้าเป็นเหมือนกับเพื่อนคนนั้น พระเยซูยกตัวอย่างให้ดูว่าขนาดคนที่มันยังไม่อยากให้ คนที่มันติดธุระจริงๆ คนที่มันมีเหตุที่จะไม่ต้องมาเปิดประตูให้ ไปรบเร้ามัน มันก็ให้ พระเจ้าไม่ใช่คนแบบนั้น เมื่อคุณขอจากพระเจ้า พระเจ้าจะให้กับคุณเช่นเดียวกัน ถ้ามนุษย์ยังให้ พระเจ้าก็ให้ เอเมน และที่สำคัญคือพระเจ้าให้มากกว่า พระองค์เตรียมสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว และพระองค์ทราบตั้งแต่ก่อนที่เราจะทูลขอแล้วว่าเราต้องการสิ่งใด ดังนั้นให้เราทำแบบผู้เขียนสดุดีครับ ท่านทำอย่างไรเมื่อท่านต้องการคำตอบจากพระเจ้า สังเกตท่านไม่ได้บอกว่าข้าพเจ้าอยู่เฉยๆเมื่อเวลาอันเหมาะสมพระเจ้าได้ตรัสตอบกับข้าพเจ้า ท่านกล่าวว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้า และนี่คือสิทธิ์ที่พระเยซูมอบให้กับทุกคนที่เป็นบุตรของพระเจ้า จำได้ไหมยอห์นบทที่1ข้อ12กล่าวว่าอย่างไร พระองค์ได้ประทานสิทธิ์ให้ทุกคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า วันนี้คุณสามารถทูลขอพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของคุณได้ ใน1ยอห์นบทที่5ข้อที่14ข้อที่15นะครับ1ยอห์นบทที่5ข้อที่14ข้อที่15อัครทูตยอห์นต้องการให้เรามีความมั่นใจเช่นเดียวกัน บางคนบอกว่า ใช่สิ ผู้เขียนสดุดีได้รับการเจิม ผู้เขียนสดุดีเป็นคนสำคัญ ผู้เขียนสดุดีอยู่ในพันธสัญญาเดิม ดังนั้นพระเจ้าจึงตอบท่าน แล้วฉันล่ะเป็นใคร ฉันมีค่าอะไร คริสเตียนจำนวนมากยังมองตัวเองเป็นแค่หนอน เป็นคนไร้ค่า ไม่มีความสำคัญอะไรทั้งสิ้น แต่อย่าลืมนะครับว่ายอห์นได้กล่าวไว้ในข้อนี้ว่าคริสเตียนทุกคนสามารถมั่นใจได้เช่นเดียวกัน ไม่เพียงผู้เขียนสดุดีจะกล่าวว่าเมื่อข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ พระองค์ตรัสตอบข้าพเจ้า เมื่อคุณผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ ร้องทูลต่อพระองค์ คุณมั่นใจได้เช่นเดียวกัน ว่าพระองค์ตรัสตอบคุณ ยอห์นได้กล่าวว่าและนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยอห์น เราในที่นี้หมายถึงยอห์นและผู้เชื่อทุกคน จดหมายฉบับนี้ไม่ได้เขียนไปหาคนใดหนึ่งคน จดหมายฉบับนี้เขียนถึงคริสตจักรที่มีในเวลานั้น รวมถึงคริสตจักรในเวลานี้ น้ำพระทัยของพระเจ้าในเวลานั้นกับในเวลานี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ยังเป็นพระเจ้าของคนเหล่านั้นและเป็นพระเจ้าของเราเช่นเดียวกัน พระองค์ไม่ได้รักคุณน้อยไปกว่าผู้เชื่อในเวลานั้น พระองค์ไม่ได้ต้องการที่จะตอบคำอธิษฐานคุณน้อยไปกว่าผู้เชื่อในเวลานั้น และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คุณมีความมั่นใจไหมครับ ท่านมั่นใจว่าถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเมื่อคุณทูลขอสิ่งใดๆ คุณก็ได้สิ่งที่คุณทูลขอนั้นจากพระองค์ ผมมีคำถามว่าในห้องนี้มีกี่คนบ้าง ที่เชื่อที่มั่นใจว่าเมื่อคุณร้องทูลพระองค์ตอบคุณบ้าง ดีมาก คุณแสดงว่าผมมาถูกที่แล้วนะ ผมเข้ามาถูกห้องแล้วนะ โอเค แล้วพระองค์ตรัสตอบจากที่ไหน เรามาดูต่อไปนะครับ ในสดุดีบทที่ 3 ข้อที่ 4 ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระเจ้าและพระองค์ตรัสตอบข้าพระองค์จากภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ วันนี้เราต้องเดินทางไปที่เยรูซาเล็มหรือเปล่า เราต้องไปที่ภูเขาซีโยนหรือเปล่า เราต้องไปที่พระวิหารหรือเปล่า ภูเขาอันบริสุทธิ์ในพันธสัญญาเดิม คือที่ที่พระเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เอง และที่ใดก็ตามที่พระเจ้าได้เปิดเผย ที่นั่นคือที่ที่ได้รับการชำระแล้วให้บริสุทธิ์ จำได้ไหมตอนที่พระเจ้าได้เรียกโมเสส โมเสสได้เดินไปหาพระเจ้า เขาเห็นพุ่มไม้ติดไฟแต่ใบไม่ไหม้ ไฟที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่เป็นไฟที่เผาผลาญ แต่เป็นพระสิริของพระเจ้า และมีเสียงออกมาจากพุ่มไม้ และเสียงนั้นคือเสียงของพระเจ้า สิ่งแรกที่พระเจ้าตรัสกับโมเสสคือว่าจงถอดรองเท้าของเจ้าออก เพราะที่นี่คือที่ที่ บริสุทธิ์ เพราะอะไรที่ที่โมเสสยืนอยู่จึงเป็นที่ที่บริสุทธิ์ เพราะพระเจ้าประทับอยู่ที่นั่น เอเมน ในห้องนี้